ภายในครับเตรียมให้คนไข้ ได้ใช้ประโยชน์
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็หลวงตาบุญชื่นนะครับปัญญาวุฒโธนะครับเดินทางมาดูอาคารที่โรงพยาบาล โนนสังนะครับนะ
อันนี้ห้องฉุกเฉินใหม่ครับหลวงตาตรงนี้พื้นที่กว้างขึ้นครับ จะรองรับคนไข้ได้สองจุดเลย ครับ ตอนนี้เราเหลือ ตกแต่งภายในอย่างเดียวก็เลยคิดว่าอยากจะ ครับเรียบร้อยหมดแล้วครับในเชิงโครงสร้างเหลือแต่ตกแต่งครับก็คือว่าต้องมีโต๊ะมีอะไรพวกนี้ครับซึ่งตอนนี้กำลังทำครับ กำลัง อยู่ในขั้นตอนครับผม
ไปข้างนอก เดี๋ยวมาทางนี้ก็ได้ผม
พี่ระวัง
ครับวันนี้ก็หลวงตามา หลวงตามาที่โรงพยาบาลโนนสังนะครับ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู
หลวงตา นิมนต์ ไป นิมนต์ไปตึก ที่หลวงตามหาบัวท่านสร้างก่อนนะครับผม ครับ
อ๋อหลวงตามหาบัวสร้างไว้เนาะ
หลวงตามหาบัวท่านช่วยโรงพยาบาลสร้างตึกให้นะครับ อยู่ด้านนู้นนะครับ
ครับ
ที่การบอก LR กับบอร์ดกับไตเทียม
ครับ ก็มีตึกที่หลวงตามหาบัวสร้างไว้นะครับนะก็นี่ เป็นคืนครับปู่
โอเค ครับ
หลวงตาท่าน
อันนี้ตึกหลวงตาตึกข้างหน้านี่นะครับใช้เป็นห้องคลอดครับ
ครับ
เนี่ยครับที่ ตึกนี้เลยครับ โอ้ ขอโทษนะครับเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้
นี่ครับ อาคารหลวงตาสร้างเมื่อปี 45 ครับ อาคารตรงนี้ครับทั้งหมด
อ๋อวันที่ 15กันยานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ 15 กันยา
2545เนาะ
2545
หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน
ใช้งบมาก
ผมจำไม่ได้ครับ อาจจะประมาณ 5 ล้านนี้ตอนสมัยนั้นประมาณ 5 ล้านได้มั้งครับ ผมไม่แน่ใจครับ แต่ว่า ท่านสร้างแล้วมันใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลยครับ เป็นห้องคลอดคนนี้คือหัวหน้าห้องคลอดครับ ครับ เอาไว้ดูแลมารดาหลังคลอด แล้วก็จะมีโรงพยาบาลเราจะมีตึกไตเทียมอีกตึกหนึ่งด้วย อันนี้พระอาจารย์ทองปานนะครับ ท่านก็สร้างด้วยเหมือนกันครับ เดี๋ยว ไก่ไปเคลียร์ทางหน่อยดิไก่เทียม
อ๋อห้องไก่เทียมด้วยนะครับ
อันนี้หลวงตาท่านสร้างครับ
อันนี้ ลูกของหลวงตานะครับนะ
สร้าง
ถอยครับเดินนั่งกันนะครับ ไปก็ได้ตรงนี้ ไปไกลกัน ครับ อันนี้ก็เป็นรูปของ หลวงตามหาบัวนะครับ
ตอนนี้กำลัง ปรับปรุงโครงสร้างอยู่ครับผม
แมน มันเป็น โรงพยาบาลไกลไกลจังหวัดเนี่ยครับเนี่ย
ตรง
โอ้กำลังต่อเติมสร้าง
อันนี้ ท่านก็มาสร้างไว้10 กว่าล้านครับที่นี่
โอ้พระอาจารย์ทองปานเนาะ
ครับอันนี้นิมนต์ครับผม
ครับอันนี้ก็ พระอาจารย์ทองปานนะครับนะ
นิมนต์ หลวงตา
ครับสาธุครับพระอาจารย์ทองปานนะครับสร้างไว้10 กว่าล้านนะครับเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุโอ้
อาจารย์อะไรนะ
หลวงปู่สายนั่นอ๋อ ครับหลวง
ครับพระอาจารย์ทองปานกับหลวงปู่สาย
โทษ ทั้งพี่
ครับ
โทษเถอะ
ได้ประโยชน์หลาย
อ๋อ
พระก็ได้มาฟอกไต
อ๋อหลวงพ่อ
พระอยู่ที่หลวงพ่ออยู่ที่ไหนนะ
นี่
บ้านท่า
พระ
ครับ ครับ
พระหลวงตาว่าตอนที่แนวคิดของหลวงตานะมันแยกย้ายท่านออกห้องจากห้องเนาะ
ครับเดี๋ยวจะ
เนี่ยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาท่านนอนไม่ได้แล้วเอาลุกนั่งเห็นญาติโยมเวลาป่วย นอนมันไม่สำรวมมันก็จะดูไม่ดี
ครับ ครับ
พระเขาต้องแยกแยะออกเนาะ
ครับได้
เอาไปไว้ห้องนึงเลย
ครับ
เอาท่านมาอยู่ตรงนี้มันปะปนกันกับญาติโยมดูไม่ดีนะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะปรับใหม่ครับผม
นั่นแหละแก้ไขเลย
ครับ
พี่กุลทำเป็นโซนนะ ทำเป็นโซนแล้วก็กั้น กั้นฉากให้เรียบร้อย
ครับครับโอเคครับของพระอาจารย์ทองปานนะครับแล้วก็หลวงปู่สายนะครับ
ฉากข้างหน้าเหมือนเดิม
ที่สร้างอาคารไว้ก็ขออนุโมทนาสาธุครับทำขึ้นมนต์ ให้ดูนะครับ สาธุนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ
วันนี้วันจันทร์ครับ
โอ้ เตียง โรงพยาบาลใหญ่อยู่ด้วยเนาะนี่มีธรรมดานะถือว่าใหญ่นะ ใหญ่ เป็นโรงพยาบาลใหญ่นะ เออ
ยังเหรอ
นี่มีห้องฟอกไต มีห้องเปลี่ยนไตฟอกไตเอาเถอะเนาะ เออ เป็นโรงพยาบาลใหญ่ใหญ่เติบอยู่นี่ระดับอำเภอนี่ถือว่าใหญ่
ระวังลื่นนะครับระวังลื่น
โอ้มันเป็นน้ำระวังมือเด้อ ขยับเข้ามาเด้อขยับเข้ามา
พยายาม
เออขยับ หลวงตา ขอหัวมา เออเดี๋ยวอันนี้ ทางนี้ได้ นิมนต์ทวีโป ครับ อันนี้ก็ทางคณะคุณหมอนะครับแพทย์นะครับเนาะ ใช่
เรือ ลูกชายฉันเช้าประตู